สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขูสุคนสุมองสุบอล พบกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ฮักก็มาแต่บ้านโนนสูง มาสวยเนี่ยจักหน่อยกินข้าวเช้าอยู่พุ่น เฮาเมื่อนอนอยู่พุ่นเมื่อคืนเนี่ย เมื่อจอบอาการป่วยของพ่อใหญ่หั้นแล้ว มาหาลูกสาวเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวบ่าวเกาหลีเห็นยังเนี่ย
เออจ้า
แกก้า
เออ
โอ้
ดำนา
ดำหน้าเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง
บ่าวเกาหลีเพิ่นมาดำหน้าซอยแม่เฒ่า แม่เฒ่าเฮือนใกล้กันแล้วป้าเฮานี่แหละผู้เฮ้ยนั่งกินข้าวนำกันนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็สิลงไปดำหน้าซอยเพิ่นคือกันมื้อนี้ ไปได้ตัวฮอดคันได้แล้วดำหน้านะ
ไกลแล้วแหละ ไกลเนี่ย
มี เอฟ ซี บ่าวเกาหลีถามมาว่าบ่าวเกาหลีดำหน้าแล้วหรือบ่เพิ่นว่า ยังอยู่กับบ่หลายปานใดบ่
นะ อืม มันน้ำบ่มีคันมีน้ำก็ดำประมาณทิศ ทิศหนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึง ก็สิแล้วบ่
อืม
ไปไปเต็มเลย
ไป อ๋อ
ไปโอ้จุดสวดโลดพุ่นบ่าวเกาหลีใส่ จะนักจะเต็มเลย
รถจะหนักจะเต็ม ไปทางไหนวะ
พุ่นแล้วไปอวยอยู่สามแยกพุ่นแล้ว อวยนี่เลยบ่
นี่ขอหนึ่งโล
ไป
ลงทางนี้บ่
อืมนี่ละ ดำนาซอยป้าพี่น้องเอ้ย
จะหนักจะเต็ม
ป้าเฮือนไกลกันนี่ละพี่น้อง เดียวกัน ซอยกัน มีหยังขาดเหลือก็ซอยเหลือกันไปพี่น้องเอ้ย ชีวิตยังมีทำดีไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ยลุงไทยหน้าอะไรอยู่ลุมพุ่น ยามเพิ่นแล้วก่อนเฮาเพิ่นก็ไปซอยเฮาคือกันได้บ่แม่นว่ามีแต่เฮามาซอยเพิ่นได้เนี่ย ยามเฮาบ่ทันแล้วแต่กี้ แต่หลายปีที่ผ่านมานะ เฮาพี่น้องใกล้กันหั้นเนาะ เห็นกันอยู่ซุมื้อ ซอยกันและมีหยังก็ได้ อาโทพงวันนี้ทา
ดำพง
โอ้กุย
ดำดำแบบลูกทุ่งไปเลย
ลูกทุ่งอีหลีล้อเนี่ย
ลูกทุ่งบ้านนาเฮา
อืม
เดี๋ยว อยากดำเลยเนาะ
ทุ่งอีหลีล้อ
จะ
อืมเครื่องให้อีกต่างหากพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเอาเบิดให้เด้อนี่นะ
อืดน้ำ
เนี่ยฟังทางนี้ยังบ่ได้ไทยเลยนี่
อืดน้ำ
อ้าวลุงเพิ่นคือเอาแต่คาดลงซะปะ เพิ่นไทยไว้เลยซะบ่ อยู่ลุ่มนั่นไหน
เออเราสิลงไปไทย
เนี่ยเพิ่นคือบ่ไทยไปซะ
ไทยแล้วหรือบ่ เราสิลงค่ะ
กับให้ลุ่มๆผู้พี่น้องบอลขาวๆผู้ละให้หนึ่ง
ไปได้บ่แห่งนาน
นั่นนี่นะเครื่องให้ ได้อยู่ดอก
ยัง
ระวังปีน
เคยขับรถใหญ่มาก่อน
<laughs>
กับพี่สบาย
อ่า
เคยขับรถใหญ่มาก่อน
ใครอยู่ซะ
รถไทยยังขับมาทุกคน
ดำพงมันบ่
ดำพงบ่อยากม่วนปานใดเดี๋ยวนี้
โอ้เนาะ สร้างเป็นพี่น้องเอ้ย
ของกระดับบ่พ้นบ่ตกก็อยากดำ
อืม นี่แหละ
หาพ้นบ่ได้ดำจักเทื่อเนาะ
ถ้าพ้นบไดิดำง่ายดอก
ถ้าพ้นแล้ว
มันแห้งเละ
มันเชื่อ
แห้งแรงขนาด
ดำถาพ้น แรงมันมา
อ่าบนฝนตกมากกับเขียวดอก ไปได้ไอ้อันนะเฮา เคยไทยบ้านเฮาคันได้แหละ
จักเด้
หึ
แบบนี้นะไม่ชอบ
บ่มีน้ำปานใดนะได้ดำมือเดียวแล้วบรรณวากัน
อืมไอ้สีอันไหน
ไอ้ที่บ่เคยสบายหรือไง
อ่าเออเออ
เออมันก็แห้งคือกันนี่แหละได้ดำมือเดียวก็เบิดน้ำ
เคยไทยบ้าน ดำมือเดียวบ่ ดำน้าพงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พง
กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง ผงคักผงแน่
อืม
เบิ้งพี่น้องเอ้ย
จ้า
ยังไงแท้
เอ้ย
หมุยพ้นข่อยก็บ่งอดอกพี่น้อง
คน
ดำผงไปเลย บริสอน้ำพ้น
ฝนเทียม
อืม โอ้เมื่อคืนนี่ตกบ่ป่าทางนี้นะ
เออ
โอ้
ตกบ่ตกที่ผม
บ่มีพ้นได้เว้ย
เฮาว่าอยู่บ้านเฮาก็สิบ่ตกเพราะมันมามันมาทาง
ตกแค่
บ่มีพ้น
ทำไมน่ะมันเฮิงน่ะบ่ด่า
มาทางบ้านคึมเด้
เออฮะ
เหลือมแม่ๆมาทางบ้านคึม
โอ้ย ได้ซื้อมาเรียนรอ
มันสิตัดไปนี่นี่มันสิบ่ฮอดบ้านเฮา
โอ้ อืม
มันนะบ่
เพราะว่าเดือนนี้อันพ้นน่ะไม้แล้วเขาว่าบ่
แต่ว่าได้ยินเขาเจ้าว่าอย่างนั้นแหละ
อัน เขาอันมันใช้ว่าว่าเนี่ยว่าเขาบอกแลเขาเบิ่งอันนั่นน่ะมันเฮ็ดนะคะน่ะดำปึ๊ดเขาว่า พ้นน่ะสิแห้ง
ก่อนอากาศบ่
อืม แห้งโดด แห้งบ่ยาก
ตกเป็นบางบ่อน <laughs> มันบ่ได้
บางเทื่อ
เออยันดำเป็นบางบอนนั่นที่แหละ
มันบ่ได้ มันบ่ได้ตก
บางเทื่อ
ทั่วพื้นที่ได้ตก
อ่า
ร้อยสี่สิบก็ลางเทื่อฮอด
เป็นบางบ่อน
ดำทั่วเทพมึงดู
ร้อยหกสิบยังบ่ฮอดเฮาเนาะ บางเทื่อนะ
แห้งอะไรก็แห้งเป็นบางบ่อนครับมันแห้งของเฮากับไผ
ดำหน้าพงพี่น้องดำหน้าพงโอ้เพื่อเพื่อชีวิตยังไกลเติบ
เป็นบางบ่อนเนาะ เออ
พงหลายเฮาอยากวิทย์ในใด
อยู่นี่แหละ
เขาสิว่าไม่จะดอนได้
แดดลงน้ำหลัง
ได้คนงานอีกแล้วก็สิว่า
โอ้เสียงเที่ยวแต่เงยมาเสียงเอามาขึ้นขึ้นเอาวะ
แต่ไอ้ต่อยสองมื้อเลย
อ่า
อ๋อ น้ำก็น่าจะอยู่นี่เนาะ
แดดคือเก่าพี่น้องเอ้ยใครเนี่ยจะมีลมมื้อนี่
อืม
เออน้ำเขาเจ้าอยู่ดีได้คำว่าเสียง
บ้านมันแดดเรียรอเนาะ
ว่านนี่แดดนี้ว่านนี่แดดแดดบ่ลม
กูจะเจ็บหัวด่า
ว้ายนี่แหละป่าเอ้ย
โลกานะลุงนะแห้งเต็กแล่นผ่านแล่นออกโลกาพระเจ้า
อืม
โอ้ยจะมันบ่ได้จะเทื่อแหละตัว ในช่องสามารถโอ้ยเรา มาย่าจะน้ำเสียง
ดำให้เดียววันนี้
เมื่อยได้กี่แล้วอ่ะ
นะ กระเบิด
ลงดำสามสามโมงหมดแล้วลงขาด
ย่าที่ไม่ได้
สาธุ
เมืองวันเมืองกระดาษ
ลงตะเวนเลยให้เหี่ยวก็ได้
โอ้ยวันลงค่ำนี่
เนาะ
ให้ใหญ่เนาะให้ใหญ่เติบ
อืม
จักโมงเวทเฮาลงนี่
เขาอันนั้นบางวันเพิ่นก็ไปหาซื้อน้ำมัน
อีจักโมงเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
จักโมงเลย
เดี๋ยวนี้
แปดโมง
อืมเปิดโมงแล้วเลย
เห็นไหม
แปดโมงกว่า
อืม
แดดเปรี้ยงเลยนะ
อืม มันบ่ได้อันนั้นเนาะ
ถ้าย้อนแดดตอนแปดเก้าโมงเนาะ
อ่า
ช่วยหา แดดอันนั้น
บ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ดไว้ทั้งน่ะ
ไปหาพอได้กินอยู่กับบ่ว่าบ่พอบ่ได้ปานใดเลย
บ่
พอได้
บ่ได้กินอยู่บ่
อึดแหละ
ว่าว่านี่ชื่อมันเนาะ
นั่นมือ
ผงคักขนาดพี่น้องเอ้ย
ข้าวน้อยเดียวนี่เฮ็ด
จน
นี่ฮะดอก
ทำเป็นลูกทุ่งไปเลย
อืม
มันยาก
ป้าถึงแอวชีวิต ป้าสมมติ
สปีดกับสปีดบ่ได้ดอกพี่น้อง ผง
ได้ดอกหนึงง่าย
ชื่อชื่อมาแล้วก็อาบน้ำ
ผงหลายเติบพี่น้องเอ้ย เพื่อชีวิตบอลผงนี่ อืม ได้แต่เครื่องนึ่งให้นี่ก็ได้ยังไปนั้นยังมีสนผง มาเด้อให้เบิ่งกระก่อน อ่ะสนทางนาบริดำพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องให้ให้นี่นะ โอ้เบาเกาหลีสิฮอดสินไส้เลย เคยไทยบ้านเขาก็เบิดน้ำแล้วไปจักนเวท
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เมื่อแหละ
เออคือกันนี่แหละเฮาเบิดก็เพิ่นแห้งก็เบิด
ตัวโทรไปเล่น
ดำมือเดียวหั่นแหละ
ตัวโทรไปถามเพิ่นเยอะ
บ่ได้โทร
บ่
ถามคนบ้านนาหวางกันแล้วเขาได้ดำมือหนึงเฮาก็มือหนึงแหละ
เออ
มือสองก็แห้ง
อืม
แห้งอยู่ฝนหากมันแห้ง
นี่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าบ่าวดาไปดำนาซอยเคยไทยบ้านเนี่ยเด้อ อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ยแต่หากกูอยากไล่ขึ้นอันนี้แล้วนี่มันดำนาซอยป้าซอยลุงเมื่อวานเขาก็มาดำซอยเพิ่นวานนี่ก็ สามให้วานนี่ก็ได้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอุ้ยอยากลายพี่น้องเอ้ยอยากไปอยู่อยากซอยอยู่
คันใกล้ก็พอไปอยู่เนาะ
อืม
ห่างกันหลายบ้านหลายกิโล
หลายกิโลได้ออกหน้าแล้วก็โหเวทเลยเติบหนึ่งไหน
หน้าเราบ้านยังก็นาเรา
พูนลงทางหยัง ห่วยหยังเกาะห่วยหยังห่วยหินลาดบ่ฮะ
น้ำแพง น้ำแพง
เออสิบ่ไกลบ่ได้ดอกจากโนนน้ำแทงนะห่างกันบ่กี่กิโลดอก ห้องส่งลงไปทางน่ะ
ทั้งที่บ่
อ่ะ
นาพุ่นน่ะ
ส่งทั้งโนนน้ำแทงทั้งอัน
เออ
ทำมันติ้วผู้ใดสน
เขาเดียวว่าอยู่ทางบ้านนาหวาพุ่น
บ่พี่
ทางบ้านนาพ่อ
ออกออกมาทางนั้นลงพื้พี่
ใกล้ๆเฮือนใกล้ๆเที่ยงเขาใหญ่
เออเถียงไกลกัน
ข้างหน้าเขาไปเถาอีนี่ถึงเนี้ย
กับเถียงภาษาอีนี่นี่ซ้ำนี่ไปกับไผ่มาเสียงนี่มั้ง
แต่เขาลืมแล้วเที่ยงเขาใหญ่เป็นผู้ว่างแล้ว ลืมซะ
ลงดำหน้าก่อนอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ลืมเลย
ลงดำอีกสักก่อน
ไปทางใด
อืมนิทาก็ลืมหัวหน้าหัวใหญ่แล้วบาดนี่
คือห้องได้ฮะคืนหนึ่งห้อง
อืมปรุงไว้อยู่
หลายคนนั่นแหละไว้
อืม
สองคนเลย
ไว้ได้ฮะว่าเฮิงเลย
อืมอืม
เฮิง อยู่หน้าแห่งไว้พุ่นอีก
ดีเลย
คนหลาย
เว้นบริเขามาบ่
เห็นคือ ชอบ
ฮะ
เรียนงัว
โอ้ ก็ชอบอย่างงัว
ก็มาเลี้ยง
เจ้าเขามายามเลย
<laughs>
อันน้อยบ่ได้เลี้ยงเลยอีปุ๊
เขาว่า
โอ้ผักขะแยงหลายด้วยเนี่ย
โรงเรียนบ่ได้เรียก
อ่า ออกไปเถอะเขา
หมูลกกาแซวๆมันมันมันนอนจน
นอนเว้น
นอนเป็น
ก็ เพิ่นมาเว้าได้นิดเพิ่นมาว่าจม
ไปพี่น้องลงอีกให้ลุ่มพู
นอนเป็นใช่
คือเฮาน่ะหลายคนซื่อๆเพิ่นน่ะ
พูดพูดพูดยังอีกให้หนึ่ง เนี่ยให้นี่เต็มเต็มเลยพี่น้องให้ยาวเติบเลยเนี่ย ปุ่นละเบิดกาประมาณสี่ห้าสิบผมจะเออดำทั้งตัดเลยเฮ้ยเกาหลีมันจะหอดไว้เฮ้ย ทั้งยาวเขาบทนัดได้เขานะ ต้องดำทั้งตัด ดำอีกมือนี่มือแรงอีกให้หนึ่งก็คือสิเบิดน้ำลุงก็ได้ให้พ้นมามาอีก
ก็ไม่จัดแล้ว
คันพ้นแซดมาอีกก็ดำอีก
เราจะแจ้ง
อืม
คือเนี่ยคือชา เอ๊ะ โอ้พ่อบ่ได้ถือว่า อยู่ป้า
ด้านนี้ลกเนี่ยเป็นงัว มันใช่พุ้ยแล้วมันขนาด
เยอะเนี่ยอยู่มั่ว
พ่อยบ่ปะ
ใช่พุ้ยแล้วมันค่อย
อืม
แล้วเราดูเวลา
ขึ้นแต่เจ้าได้ลกหยาม่วน
บ่ได้ห้องพื้นบ่
ลงยาวอีกสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิแล้วให้พอละจังสิอัปเดตให้เบิ่งไหม
ใส่กันเบิด
เลี้ยงหาเลยนะ
หาก้อยพี่น้องเอ้ย สมแดดแท้เด้ กำลังสิแล้วให้พี่น้อง
ป่าบอล
ตัดภาพมาอีกที่ใกล้สิแล้วแล้วบัดนี้
เฮ็ดเชื่อลองมึงเนาะ
เมียบ่มีเนาะเอาน้ำไม่ด่านเนี่ย
แห่เฮาเด้อ
มีแฮได้เฮา
ยังบ่ได้เห็นเลยติ
อืม
แฮเขาก็หลักนะ
มันจะกินเบ็ด
เอาแห่เฮาแล้ว
กำหำนะฮั่นเว้ยได้คือเรา หำหอยอยู่หั่นเนี่ย ตาราง
ทำไมยังทำ
หัวมอ้อยเด้อ หัวมือความจริงง่ายก็ได้เนาะ มึงไปลักลี่น้ำปลาเจ้าจีด
ก้อยจะทงเหรอ
ปล่อยหาจะทงหาหุบ
จี้เขาแล้วจี้เขาแล้วใกล้สิแล้วให้แล้วพี่น้องสิได้ขึ้นแล้วล่ะบัดนี้
ฮ้อนพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนเบากะลีว่าฮ้อนฮ้อน
ทอดแห้งพี่น้องเอ้ย
ออนไลน์ ประมาณสามสิบหกองศา
ตอนนี้นะ
เวทคือแฮไว้ทิพ หาแล้ว มาห้ำเด้อ
แหอยู่ใช่ดา
แห่นั้นเฮือนไม้เลยปอนหัวขึ้นไปแล้วแค่มุ้งนะรถ
อ๋อ
เห็นรถ
เขายืมไปแล้วบ่
รู้เรื่อง
อ่าบ่ยังยังอยู่ดอก
คนไปยืมบ่
บ่บ่เขาเห็นอยู่
ทำด้วยจ้ะ
ห้ำก็ห้อยในเครื่องเงินนั่นแหล้วเครื่องเปกูนั่นในตาราง
ของปู่เขาเอาไป
เขายืม
เขายืมไปบ่
มีดอนให้เขายืม ไป
แล้วสิพี่น้องสิอยู่บ่
เอาเลย
ยังแต่ให้บ่มีน้ำบัดนี้
แห้งเขาอีนี่
เห็นเลย
มาว่าแห้งบักตะวันนี่แห้งตะวันยังยืนอยู่บ้านมัน
ได้ยินนะ
เอามาเซ็นอันนี้
ฮะไปมันก็อยู่แต่ว่าไม่ได้สิไปดิ
พากันขึ้นเลยพี่น้องบัดนี้
มาหลักเก้าฮะนะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชม
เก้าฮะนะผู้ได้สิเอาไป
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ไป
เอฟ ซี ที่หักแพงเบิร์ดสุขุสุคนสุหมองสุบอล
อยู่
เนื้อกระดำพาด
แค่ใช้บัตร
ฮะ
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง
แค่ตามนะ
เฮงๆรวยๆ
นี่เด้
หาเงินหาคำก็ให้สุขให้มันให้หั่งให้มี
ได้แบบว่าแค่แถวนี้เนี่ย
เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ
แทนเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี